สวัสดีครับคุณผู้ชมทุกท่านวันนี้ทางช่อง THTTV Today จะพาคุณผู้ชมมาพบกับ 10 อันดับตึกที่สูงที่สุดในไทยก่อนมีตึกใบหยก 2 แต่ก่อนรับชมคลิปวิดีโออย่าลืมกดไลค์กด Subscribe และอย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนให้ทางช่องของเราด้วยนะครับ ต้องบอกก่อนรับชมคลิปนะครับว่าข้อมูลตึกต่างๆค่อนข้างหายากมากด้วยกาลเวลาที่ผ่านมานับ 20 เกือบ 30 ปีถ้าผิดพลาดยังไงขออภัยคุณผู้ชมด้วยนะครับขอให้รับชมเพื่อความบันเทิงเท่านั้นนะครับ อันดับที่ 10 RS Tower อาคาร RS Tower ตั้งอยู่ที่ถนนรัชดาภิเษกแขวงดินแดงเขตดินแดงกรุงเทพมหานครรถไฟฟ้าใต้ดิน MRT สถานีศูนย์วัฒนธรรมอาคารสูง 41 ชั้นพื้นที่ให้เช่าทั้งอาคารประมาณ 53,000 ตารางเมตรความสูงของชั้น 2.60 เมตรอาคาร RS Tower มีความสูงอยู่ที่ 164.9 เมตรนะครับ อันดับที่ 9 อีตันไทยทาวเวอร์อาคารอีตันไทยทาวเวอร์เป็นอาคารสูง 44 ชั้นอยู่ปากซอยเพชรบุรีบนถนนเพชรบุรีอาคารดังกล่าวสร้างขึ้นในปี 1997 มีพื้นที่รวมกว่า 57,800 ตารางเมตรจุดประสงค์หลักของอาคารคือเพื่อปล่อยเช่าให้กับบริษัทต่างๆเช่าเพื่อใช้เป็นอาคารสำนักงานมีบริษัทอิตาเลียนไทยดีเวล็อปเมนต์จำกัดมหาชนมีความเป็นเจ้าของพื้นที่บางส่วนของอาคารชั้นที่ 31-44 แต่ผู้ที่เป็นเจ้าของหลักและเป็นเจ้าของพื้นที่ส่วนใหญ่ในอาคารดังกล่าวนี้คือบริษัทบางกอกออฟฟิศ 3 จำกัดซึ่งถือกรรมสิทธิ์พื้นที่ส่วนใหญ่ของอาคารชั้นที่ 1-30 ตึกอีตันไทยทาวเวอร์มีความสูงอยู่ที่ 165 เมตรนะครับ อันดับที่ 8 Sky Beach Condominium Sky Beach Condominium ตั้งอยู่ตำบลนาเกลือเมืองพัทยาประกอบด้วยอาคารชุดพักอาศัย 1 อาคาร 400 ยูนิตภายใน Sky Beach Condominium ตกแต่งด้วยเฟอร์นิเจอร์ครบชุดและระบบสาธารณูปโภคอย่างครบครันพร้อมเข้าอยู่อาศัยมีสิ่งอำนวยความสะดวกเช่นสระว่ายน้ำฟิตเนสสวนที่จอดรถระบบรักษาความปลอดภัยต้องบอกว่าเป็นอะไรที่ว้าวมากในสมัยนั้นนะครับคอนโดอยู่ห่างจากชายหาดเพียง 50 เมตรเท่านั้นตั้งอยู่ในพื้นที่ที่เงียบสงบเหมาะแก่การพักอาศัย ห้องมีความกว้างเริ่มต้นที่ 53 ตารางเมตร สกายบีชคอนโดมิเนียมมีความสูงอยู่ที่ 167 เมตรนะครับ อันดับที่ 7 โรงแรมพัทยาปาร์คบีชรีสอร์ท พัทยาปาร์คบีชรีสอร์ทตั้งอยู่ทางตอนเหนือของหาดจอมเทียน พัทยาปาร์คบีชรีสอร์ทอยู่บนที่ตั้งที่เป็นเอกลักษณ์ โดดเด่นด้วยภาพทิวทัศน์รอบหาดจอมเทียนและอ่าวพัทยา รีสอร์ทให้บริการห้องพักมองเห็นวิวทะเลและห้องระดับหรู รวมทั้งหมด 718 ห้อง โรงแรมติดตั้งสิ่งอำนวยความสะดวกครบครัน รวมถึงห้องจัดเลี้ยงและห้องประชุม ฟิตเนส ซาวน่า ห้องสนุกเกอร์ แหล่งร้านค้า และที่อาบแดดส่วนตัวบนชายหาด โรงแรมพัทยาปาร์คบีชรีสอร์ทมีความสูงอยู่ที่ 180 เมตรนะครับ อันดับที่ 6 ยูไนเต็ดเซ็นเตอร์ อาคารยูไนเต็ดเซ็นเตอร์ตั้งอยู่ที่ถนนสีลม แขวงสีลม เขตบางรัก กรุงเทพมหานคร ลักษณะอาคารสูง 50 ชั้น ลิฟต์โดยสาร 21 ตัว ลิฟต์ขนของ 3 ตัว ความสูงชั้นละ 2.65 เมตร พื้นที่เช่าทั้งหมด 58,000 ตารางเมตร ที่จอดรถประมาณ 1,500 คัน สร้างเมื่อปี 2537 การเดินทางใช้เวลาเดินทางจากรถไฟฟ้า BTS ศาลาแดงประมาณ 5-10 นาที และเดินทางจาก MRT สีลมประมาณ 15 นาที อาคาร United Center มีความสูงอยู่ที่ 187 เมตรนะครับ อันดับที่ 5 อับดุลราฮิมเพลส อับดุลราฮิมเพลส คือตึกระฟ้าแห่งหนึ่ง อยู่ในบริเวณเดียวกับบ้านอับดุลราฮิม ตั้งอยู่ตรงข้ามสวนลุมพินี ในเขตธุรกิจสีลมและสาทรกรุงเทพมหานคร ใกล้กับสถานีสีลมและสถานีศาลาแดง เป็นอาคารสำนักงานเกรด A มีพื้นที่สำนักงาน 48,000 ตารางเมตร ภายในยังมีร้านค้า ร้านอาหารและธนาคารต่างๆ โครงสร้างเป็นคอนกรีตเสริมเหล็กสูง 34 ชั้น มีโครงเหล็กเป็นเสาค้ำ ยอดแหลมตั้งอยู่บนชั้นดาดฟ้า ตกแต่งภายนอกด้วยกระเบื้องโมเสก ระบบทำงานของลิฟต์มีการควบคุมโดยระบบคอมพิวเตอร์กลางในแต่ละโซนจำนวน 19 ตัว โดยแบ่งเป็นลิฟต์สำหรับโดยสารภายในอาคาร 15 ตัว ลิฟต์สำหรับอาคารจอดรถ 2 ตัว ลิฟต์สำหรับขนของจำนวน 2 ตัว มีพื้นที่จอดรถที่รองรับได้มากกว่า 1,000 คัน อับดุลราฮิมเพลสมีความสูงอยู่ที่ 187.1 เมตรนะครับ อันดับที่ 4 อาคารสินสาทร สินสาทรทาวเวอร์ เป็นตึกระฟ้าในกรุงเทพมหานคร มีจำนวนชั้นทั้งหมด 43 ชั้น ตั้งอยู่ที่ถนนกรุงธนบุรี ใกล้เชิงสะพานสมเด็จพระเจ้าตากสิน สะพานสาทร แขวงคลองต้นไทร เขตคลองสาน มีพื้นที่ทั้งหมด 120,000 ตารางเมตร เริ่มก่อสร้างในปี พ.ศ. 2532 เสร็จสิ้นในปี พ.ศ. 2536 เคยเป็นตึกที่สูงที่สุดในประเทศไทยในช่วงปี พ.ศ. 2536 ถึงปี พ.ศ. 2539 ปัจจุบันสินสาทรทาวเวอร์ เป็นอาคารที่สูงเป็นอันดับที่ 30 ของประเทศไทย เปิดดำเนินการเป็นอาคารให้เช่าสถานที่ของบริษัทห้างร้านต่างๆ ในพ.ศ. 2540 ถูกใช้เป็นสถานที่ถ่ายทำภาพยนตร์ชุดเจมส์บอนด์ในตอนพยัคฆ์ร้ายไม่มีวันตาย โดยสมมุติว่าให้เป็นออฟฟิศของตัวร้ายในเรื่อง สินสาทรทาวเวอร์มีความสูงอยู่ที่ 195.1 เมตรนะครับ อันดับที่ 3 ไทวาทาวเวอร์ 2 หรือโรงแรมบันยันทรี อาคารไทวาทาวเวอร์เป็นตึกสำนักงานให้เช่าบนถนนสาทรที่มีลักษณะเป็นออฟฟิศคอนโด คือสามารถซื้อขายพื้นที่ออฟฟิศได้ มีนิติบุคคลอาคารชุดคอยดูแลอาคาร เดิมอาคารไทวามี 2 ตึก แต่ได้ขายไป 1 ตึกเพื่อทำเป็นโรงแรมบันยันทรี ก็คือตึกที่สูงอันดับที่ 3 ที่เรากำลังพูดถึงนี้นะครับ โดยชั้นล่างของโรงแรมบันยันทรี มีร้านค้าและฟู้ดคอร์ทคอยให้บริการพนักงานออฟฟิศด้านบน นอกจากนี้รอบๆตึกยังมีร้านค้าและร้านอาหารจำนวนมากให้บริการ ไทวาทาวเวอร์ 2 หรือโรงแรมบันยันทรี มีความสูงอยู่ที่ 197 เมตร อันดับที่ 2 ตึกสำนักงานธนาคารกสิกรไทย ราชบูรณะ เป็นธนาคารในประเทศไทยมีสำนักงานใหญ่แห่งแรกตั้งอยู่ที่สำนักถนนเสือป่า ต่อมาได้ขยายการบริหารงานไปยังสำนักถนนสีลม สำนักถนนพหลโยธิน สำนักงานใหญ่ถนนราชบูรณะ และสำนักถนนแจ้งวัฒนะตามลำดับ โดยสำนักงานใหญ่แห่งปัจจุบันเป็นตึกที่สูงที่สุดในไทยอันดับที่ 20 ของไทย ตั้งอยู่ซอยราชบูรณะ ซอยกสิกรไทย ถนนราชบูรณะ แขวงราชบูรณะ เขตราชบูรณะ กรุงเทพมหานครประเทศไทย ตึกธนาคารกสิกรไทย สำนักราชบูรณะ มีความสูงอยู่ที่ 208 เมตร มี 42 ชั้นนะครับ อันดับที่ 1 Jewelry Trade Center Jewelry Trade Center คือตึกระฟ้าสูง 59 ชั้น ตั้งอยู่ในเขตอัญมณีถนนสีลม กรุงเทพมหานคร ออกแบบโดย HOK สร้างเสร็จสมบูรณ์ในพ.ศ. 2539 ในปัจจุบันเป็นตึกที่สูงที่สุดอันดับที่ 18 ของประเทศไทย เคยเป็นอาคารที่สูงที่สุดในไทยในปีพ.ศ. 2539 ถึงปีพ.ศ. 2540 ก่อนถูกทำลายสถิติโดยอาคารใบหยก 2 Jewelry Trade Center คือศูนย์กลางการขาย การให้ข้อมูล และการจำหน่ายอัญมณีที่ใหญ่ที่สุดในกรุงเทพมหานคร และหนึ่งในศูนย์กลางที่ใหญ่ที่สุดในเอเชีย อาคารประกอบด้วยห้องทดลองอัญมณีที่ครบครัน ดำเนินการโดยสถาบันอัญมณีศาสตร์แห่งเอเชีย ห้องแสดงอัญมณีสีลมตั้งอยู่บริเวณลานชั้นล่างของอาคาร ซึ่งเป็นพื้นที่จัดจำหน่ายงานศิลปะของโบราณและอัญมณี ภายในอาคารยังมีธนาคาร ร้านอาหาร ชมรมสุขภาพ ร้านทำผม ไปรษณีย์ ศูนย์บริการศุลกากร และคอนโดมิเนียมพักอาศัยอีกด้วย Jewelry Trade Center มีความสูงอยู่ที่ 220.7 เมตรนะครับ ทั้งหมดนี้ก็คือเรื่องราวของ 10 อันดับตึกที่สูงที่สุดในไทยก่อนมีตึกใบหยก 2 ที่นำมาฝากคุณผู้ชมในวันนี้นะครับ ถ้าชอบอย่าลืมกดไลค์กด Subscribe ทางช่องของเราด้วยนะครับ ฝากติดตามคอนเทนต์แนวนี้ของทางช่องในคลิปต่อๆไปด้วยนะครับ ขอบคุณครับ